สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sj Cactus Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการเด็ดไข่มังกรนะคะ แล้วก็พัฒนาการของไข่มังกรนะคะ จากที่เรากราฟไว้นะคะเดือน 3 เดือน 5 เดือนนะคะ เป็นแบบไหนบ้างนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับวันนี้เราก็พามาดูไข่มังกรที่เรากราฟไปเมื่อคลิปเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวแล้ว เราก็จะพามาดูวิธีการเก็บไข่มังกรนะครับ วิธีการเลือกไข่มังกรที่เราจะเก็บเราสังเกตดูจากคู่นี้ก็ได้ครับ ก็คือไข่มังกรที่ยังไม่แก่เนี่ย ตาเขาจะลึกๆร่องตาอย่างเงี้ยครับเขาจะลึกๆครับ แต่ส่วนที่แก่แล้วเนี่ยร่องตาจะตึงแบบลูกนี้นะครับ ทีนี้ ลักษณะของไข่มังกรก็จะเหมือนกันกับหลายๆสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ไข่ที่เป็นหนามนะครับ หรือว่าอเล็กซานเดอร์ไลน์นะครับ ก็ถ้าตาตึงๆก็คือตัวที่เราสามารถเก็บไปกราฟต่อหรือว่าเอาไปชำรากได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือพวกตระกูลหนามกระดาษ หนามกระดาษนี่ก็เป็น Tephrocactus เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถ เก็บไปกราฟได้เหมือนกัน หนามกระดาษนี่หนามจะค่อนข้างนิ่มนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Big Dot หรือว่าตัวไข่ยาวนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้เขาเรียกว่าไข่อะไรไม่รู้อะแต่ว่าอยู่ตระกูลเทโฟเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Big Dot นะครับ ก็เราสามารถเก็บไปเพื่อกราฟได้เลย แต่ตัวที่เป็นไข่ยาวเนี่ยเราสามารถรอให้เขายาวกว่านี้ได้อีกนะครับ ส่วนตัวที่เป็น Big Dot เนี่ยเวลาเขาโตเขาก็จะต่อกันไปหลาย ๆ ชั้นแบบนี้นะครับ บางคนจะรอให้มันเป็นสูงๆ แล้วเราค่อยเด็ดมาชำก็ได้ครับ ทีนี้มาดูการเก็บไข่มังกรนะครับ อันนี้ไข่ อาจจะเปื้อนแป้งนะครับ มันเป็นแป้งกันมดนะครับ เป็นแป้งที่ใช้ทาตัวน้องหมานะครับ เวลาเก็บเนี่ยให้เรา มันมีอยู่2วิธี เราจะสามารถโยกแล้วก็เอามีดตัดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ก็จะได้แผลที่เรียบหน่อย หรือว่าบางคนจะค่อยๆโยกแบบนี้นะครับ พยายามโยกหลายๆทาง จนเขาจะแบบ เนี่ยเปาะหลุดขึ้นมานะครับ ก็จะได้ ไข่มังกรที่สวยงาม อันนี้เป็นพันธุ์ที่ลูกใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ลักษณะอย่างนี้ถ้าเราไปกราฟจะกราฟค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าเราสามารถหั่นหัวหั่นท้ายหั่นกลางได้หลายชิ้นมากสำหรับคนที่สงสัยว่ากราฟไข่มังกรด้วยใบเสมายังไงให้ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ทาง SJ เคยทำไว้แล้วนะครับ บางคนถามว่าเราเด็ดมาอย่างนี้ ถ้าเราจะเอาไปชำรากทำยังไงนะครับ ให้เราทายาเร่งรากที่ตรงบริเวณแผลเขานะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สัก 1-2 วัน หรือว่าถ้าเอาชัวร์ๆเนี่ยก็ทิ้งไว้สัก 2 อาทิตย์ก็ได้ครับ รอให้แผลแห้งสนิท แล้วก็เอาไปชำตามปกติ ช่วงแรกก็อย่ารดน้ำเยอะครับ อีกสักประมาณ 2-3 อาทิตย์ หรืออาจจะถึงขั้นเดือนกว่า รากเขาก็จะมาครับ นี่ครับเราลองมาดูแผลที่ถูกเด็ดไปนะครับ มันจะค่อนข้าง ลึกที่บอกว่าบางทีถ้าเราใช้มีดตัดเนี่ยแผล จากฝั่งเนี้ยจะเรียบกว่า ทีนี้ถ้าเกิดแผลอย่างเงี้ยเนี่ยเราต้องระวังอย่าให้เขาโดนน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าโดนน้ำเนี่ยมีโอกาสเน่าได้ เราอาจจะใช้ปูนแดงหรือว่า ผงอลูมิเนียมนะครับมาทาก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ทางร้านจะไม่ได้ทาอะไรนะครับ จะปล่อยให้แห้งเอง หลายคนถามว่าไอ้ตาที่เราเนี่ย เก็บหน่อไปแล้วเนี่ยมันสามารถแตกหน่อได้อีกไหมนะครับคำตอบคือแตกได้นะครับ แต่ค่อนข้างจะช้าและยากกว่าตาที่ยังไม่ได้ถูกเก็บไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากราฟชิ้นเล็ก ให้เราดูเรื่องตาที่เหลือด้วย ถ้าเกิดตาที่เหลือเหลือน้อยเนี่ย มันก็จะแตกยากนะครับ ให้เรารอเก็บชั้นที่2หรือชั้นที่3ดีกว่านะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียชิ้นกราฟนั้นไปนะครับ ทีนี้เรามาลองเด็ดเจ้าหนามกระดาษดูนะครับ หนามกระดาษหนามจะค่อนข้าง นิ่มนะครับ แต่ว่า มันก็ติดมือได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึง วิธีการก็คือเราจับตัวที่ชิ้นกราฟบนตอนะครับ แล้วก็โยก เหมือนเดิม อันนี้ดึงง่ายนะครับ เห็นไหมครับหนาม <laughs> เขาต่ำ อันนี้ก็ยังไม่แก่จัดมากนะครับ แต่สามารถเอาไปกราฟได้นะครับ ทีนี้เราจะพามาดูพัฒนาการของไข่ที่เรากราฟไว้นะครับ ดูจากต้นแรกอันนี้คือกราฟประมาณ10กว่าวันนะครับ เราเริ่มแกะสกอตเทปแล้วก็ชิ้นกราฟเริ่มเต่งนะครับ ถ้าเรากราฟมาประมาณครึ่งเดือนแล้วชิ้นกราฟเริ่มแฟบลงเนี่ยแสดงว่าเรากราฟไม่ติดนะครับ หรือว่า ชิ้นกราฟอาจจะมีปัญหานะครับ ให้เรา regraft หรือว่าอาจจะทิ้งไว้รอดูผลต่อไปก็ได้นะครับ ถ้ากราฟมาได้สักเดือนหนึ่งนี่เขาจะเริ่มแตกหน่ออ่อนแบบกระถางนี้นะครับ ก็คือจะเริ่มแตกหน่ออ่อน หน่อที่ออกมาก็จะสีแบบออกอมม่วงๆนิดนึง หรืออาจจะอมแดงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตาเขาก็ยังทีทีทีอยู่นะครับ ถ้าปล่อยไปสัก2เดือนก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็คือหน่อที่แตกออกมาก็จะเริ่มแก่เขียวเข้มขึ้น แล้วก็ร่องพูเริ่มตื้นขึ้นนะครับ ส่วนตัวไซส์ใหญ่ คู่นี้ก็คือประมาณ 3 เดือน นิดๆนะครับ ก็คือจะเริ่มตัว หน่อแรกเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่สุดแล้ว ตาจะตื้นมากๆแล้วนะครับ เมื่อเขาแก่สมบูรณ์แล้วเขาก็จะแตกหน่อเพิ่มด้านบนอย่างนี้นะครับ หรือว่า อาจจะออกที่ตาอื่นตาไหนสักตาหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากเก็บไว้เป็นฟอร์มกอ เราก็ต้องทิ้งเขาไว้ให้เกิน 3 เดือนขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้ฟอร์มกอที่สวยงาม
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ การเด็ดนะคะ ไข่มังกรค่ะ แล้วก็การเจริญเติบโตของไข่มังกรที่เรากราฟไว้นะคะ ว่าระยะเวลาประมาณ 1 เดือน 3 เดือน 5 เดือนนะคะแล้วน้องเขามีพัฒนาการแบบไหนบ้างนะคะ วันนี้ sj cactus ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ